ทรศัพท์ไปนำกินนี่นะนี่ อัดเอาแล้วก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ ว่าถ้าเขากินส้มก็ละตำแม่บินจะกินส้มละเอาไม้นะ
ตามเคยเด้
ฮะกาทักษะสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ฝนตกทุกมื้อ อยู่ที่ว่ามันแห้งหรือมันคอยเท่านั้นล่ะเมื่อวานนี้สำคัญนะแห้งนะแต่มื้อเช้านี่ค่อยไปเลาะเบิ่งน้ำ น้ำเต็มพี่น้องเอ้ย ปลาก็ขึ้นเพราะว่าน้ำท่วมเด้ท่วมก็บ่แม่นถึงโคราชมาดอกมันท่วมจะ ลุ้นไหนานะ มันไปท่วมคักปลาโอ้ยเลาะเบิ่งอยู่เช้านี่แล่น แล่นไหลไหลอยู่พี่น้องเอ้ยปลาบ่ได้ใหญ่นะ ปลาละเกาะปลาหน้ามอง ปลาประมาณสองนิ้วละ ปลาบ่ได้ใหญ่ค่อยเก็บมาได้หลายตัวอยู่ ว่าค่อยไปรัดเช้าแหละ ไปบังเอิญบ่ได้ตั้งใจไปหาปลาปูเพิ่นแล้ว เจอบังเอิญพอดีพี่น้องเอ้ยเขาเลยอัดน้ำเอา คุบเอาได้เป็นลายหนึงตอนนั้นค่อยกะบ่ได้ถือ โทรศัพท์หรือว่าถือกล้องไปนำนะ เลยบ่ได้ถ่าย ลงนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ลงไปถ่ายให้เทหน้าแล้วเดี๋ยวไปหาจอบเบิ่งใหม่บางทีมันขึ้นอีกนะ ตามตะเก้านะมันแค่ไม่ได้ขึ้นแล้วนะมืดมือ เช้าปลาใช่นะ ป้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำกินนี่นะนี่ อัดเอาแล้วก็ ทางลุมบุกแล่นลงแล่นลงพุ่น อันนี้นะยังยังอยู่ใดๆแต่ค่อย มันยังน้อยแล้วค่อยมา มันหลายหนึ่ง
ถือเนาะ
ฝนก็ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ช่วงลำหน้าฝนตก ตกคู่มือแล้วฝนนี่นะ
แปด
นี่ กลางเดินกัน อันนี้เป็นที่จะลง ค่อยไปลัดเสาพี่น้องไม่ได้ตั้งใจไปหามันเถอะย่างไปเลาะอันไปเห็นจัดจีจัดจีจุปาตัว อัดตั้งเทิงนี่นี่อัดตั้งเทิงละลัดทางลุมนี่นี่ย่างย่างอยู่ แต่ค่อย ย่างย่างเวลาเขาก็เลยปะปล่อยน้ำลงไปอีก เดี๋ยวสิจอบเบิ่งใหม่พุ่นละสิชาย อย่าดำไม้ดำหน้า โธ่นอนบ่คักก็ดอก เอ็ดขาชี้กันเทิงอยู่สบายดีดู ลุกก่อน โอ้นอนสบายดีบัดนี้ ลุกดีๆล่ะ แต่หน่อย ลุกดีๆแล้วสบายดีกะ ไป นี่บุพาลุกแล้วไหม อ้าวบัดนี้ก็ติดขัดแล้วพี่น้อง ล้างปลาต้มก่อน ปลายันตะเวนยันมันเน่า
ยังไปเอาอีกป่านี่ไปเอาหนุนเดินจะเว้าเนี่ย เดี๋ยวค่ะ
โอ้ปีกคัดอะไรพี่น้องเอ้ย ล้างต้มไว้เด้อ ค่อยก็จะไปหาไทยหน้านี่ ฉันได้ค่อยได้อันโต้งนะปลายนะ ค่อยอัดลักแลลงและลงเขาคุบเอาเด้ออันนี้นะ อยู่ให้หน้าเก้าก็เด้อ มันขึ้นหนองล้านนั่นล่ะโหนองท่าน น้ำล้นลงไป ไทยบ่เป็นแพนอยู่มันเลาะเยาะเดียวเมื่อเช้านี้จับจีจับจีมีแต่ป่าคอยเบิ่งเจอก็อัดน้ำแล้วลงแล้วลงเอ้า ป่าหมด อ่ะล้างเกงแล้วล่ะ ได้ลายอีหลีเลยพี่น้องเว้ย โอ้ คอยก็ไม่ได้คิดว่ามันสิได้ลายซ้ำนี้ ปลาลายนี้
ห้าค่ะ
ลืมต้มน้ำไว้โอ้ อะ ต้มน้ำก็ลืมลืมต้มน้ำไว้ทาเมื่อกี้นี่ ต้มปลากินข้าวยายค่อยก็ลงไปดำหน้าลงไดหน้าไม่ได้ดำหน้า ลงคาดหน้า เขาดำหน้า
เดี๋ยวหนูกินแค่
อ้าวป่านนี้หมอฟดละ สิมาอัน นี่
เออคุณแทงไปน้อยจะเยอะไหม
ต้มปลา ต้มแล้วค่อยก็ลงมัน โอ้โหจีว่ะสามตัวแล้วเด้อ ลงดำหน้าพี่น้องเอ้ย เอาเยอยู่
อื่นแต่คำหวานนี่พ้องทำกิน
เออตัวกลัวน้ำ ไม่ได้ลายพี่น้องเอ้ยเอาปลาลงไปน้ำก็ลายนึงนั่นนะ จีบปลาก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ จี้อาจจะได้กินไว เอาหมดแล้วล่ะป่งก้อยมานี่ ปลาหึงยันเปื่อยปลานี่ ควันนี่พี่น้อง ปลาปิดขึ้นมาตอนเทงกินน้ำเดียว เฮ้ยเหมือนปลาพร้อมเดียว แต่ทุกคน มาเบิ่งตาน้อยดำหน้าก็ยังไปคาดหน้าพี่น้องเอ้ย หิบดำ
แม่งที่งาม อ่ะคุณเธอ
นายจะโกกกับตาน้อย เออเด้อ
มือแอนขึ้นหลังกันเลย
เพื่อดำที่ก็เด้อ
น้ำจี้ดา
สบายดีนะแม่สบายดีพี่น้องมาดำหน้าน้ำค่อยเด้อสบายดีท่อน
ดำน้ำตาน้อยเด้อว่านะ
ทมอี
น้ำจี้ดา
เชื่อบังอายเด้ไปนี่
จะพูดแล้ว
ปากกาอี ได้หลายกกละ
อ้ายก็ดำยายว่าจะไปละ
เอาไปตามทางเรือได้ปะนี่เอาพ้นเด้หน้าไหม้เด้ ฮะเด้อ ไฟไหม้อีกแล้ว
สบายดีพี่น้องนะดำน้ำค่อยเด้อ
ก้นก็สรุแล้วบัดนี้เอ้า อย่าดำหน้าแล้วมาดินแล้ว โซ่ยนี่นะตะนอย นี่น้ำขี้ตมมันนาหิบโซ่ย ไง เออตอนเทมาจอบเบิ่งพี่น้อย มาตอนเทมีมีปลาเลยได้ นะคอยเอาเช้าอยู่นะ เออมีอยู่พี่น้อยนี่มีน้อยตัวนะนี่นี่ ใช้รุดๆมานี่แม่แล้วนี่ นี่นี่นี่ปลาเลยนี่ นี่ นี่นี่นี่ ฮัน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  บ่ได้ฉันพี่น้อย วิทย์ละ มีน้อย มื้อเช้าเต็มหมดแถวนี้นะ อ่าค่อยอัดนะมื้อเช้านี่นะ อัดหัน เต็มหมดแถวนี้นะเล่นจะจีจะจีด ค่อยอัดนี่เราไปเอาหมูลุมมัน ผ่านมาวันนี้มีค่อยมีสวายแล้ว แต่เช้าๆบุลายเท่าไหร่ นะนี่ค่อยเอามื้อเช้านี่นะ ค่อยอัดแต่พูดค่อยก็รัดเอาอยู่เท่านี้แปดมัด ได้ไปก็หลายนึง มาแต่เช้าลายเท่าไรแถวนี้มีแต่ปลาทั้งหมดแถวนี้นะ เอา ขึ้นมาแต่ดำหน้ากับมาให้กินปลาคือเก้าพี่น้องเอ้ย พอรอท่ากินชิ้นนะเพราะว่าเกียรติมาส่งก็มีฮอดจับปานี่ ชิ้นโง่เกตเป็นโทรมาถามเอาบ่มือบ้านนี่แล้ว เป็นค่าโง่ พูดหนึ่งสองแสนห้า จักน้อยจักหลายทาเบิ่งภูเก็ตทันมากลังมา กินปลาก่อน
จุ๊บน้ำมันสู้
ปลาปลาเนาละ
อยู่กัดนี่ แค่ถึงเตียว
เอาจิ้มคิดก่อนมื้อนี้บ่ได้แกงบ่ได้แจ่วโต จี้ขี้ลายๆเนี่ยนี่
เอา
โอ้ตำแจ่วกันไปหน่อย
เตะ
ฟันเด้บัดนี้ แจ่วโตเอา บ่ได้อัน ป่นบ่ได้แกง รอบนี้เพราะว่าเฮ็ดมันได้หลายเนี่ยนะ จะได้บ่เกตโทรไปเอาซีนมาเฮอบ่เกตมาส่งละ ตำแจ่วทากินปลาก่อนกินได้พี่น้องคิดเอา
เอาอีแล้วบ่
เอาอันนี้เพื่อสองอัน
โย เจ็ดพูดหนึ่งเฮ้ย มันก็หลายล่ะ เฮ็ดแม่เฮ็ดไปกินไปเลยก็ดี
กินปลาละ
นี่โอ้โตเอาพลากันเลยตอนนั้นนะ
บ่เจอ
บ่ชน ฮะโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ เร็วกระโตกโลด ผู้อี หุ่น อืม
เดี๋ยวว่าคือการ
ว้าว
มันทำไรไปเชื่อ คนหักมันเนี่ยมันชื่อนี่เป็นของผู้เจ้า
แม่
ป้าวกลางเลยเฮ้ย
ว้าวเถอะต้นมันกินลายมือ
หุ่นปลาเพิ่นกะปลาได้เมื่อเช้าได้หลายดีมากเลยเคยให้ไอ้แม่นไปจับเอา
โกย โกยแล้วมือมันไม่มีกิน
ว่าจะต้นมันกินลายมือฮัน
มันเริ่มมันกินนะโกยแล้ว มันเริ่มมีกิน
สมอยบ่
หมอจับ
จับจับกินน้ำมงพอได้ลงง่อยๆลง
วานนี้กินมะม่วงมื้อนี้กินซีนพี่น้องเอ้ย ทั้งป่าทั้งเขต
เห็ดหอน ข้าวแซ่บเป็น
เอาแล้ว
มือต้ม
อันนี้จะเขาเฮ็ดดาดจะเขาเฮ็ดได้เลยพี่น้องเลย เอามาแล้วตามใจ
เขาจะเจอละ
อยากกินอะไรก็เฮ็ด
มึงว่าเจอ ต้มอันต้มกินอะไรมือ
ต้องมีแต่มือว่า
มันบอกกิน ก็ยังกล้วยทั้งหมดนั่น แดด
หลายหนึ่ง
เฮ็ดสิ้นแห้ง ได้ปิด
เนี่ยไปเจอวะ
กินแห้ง
มันเป็นมึงดูสิ จะไปก่อน
ต้มไว้ก่อน
จ้าบ้า
ไปกินแมลง
ดำหน้าต้องให้ทางนี้
ปอตัวเพลอมักตับหวานนะ ตักตับสีเหลืองๆเนี่ยบ่ได้แดงตับมีเลยนะ
โลกว่านี่ทำแล้วก็ยังได้
ตับสีเหลืองๆพี่น้องบ่ได้แดงน่าจะมันสีชุกๆนี่ละ
ไอ้ ยี่หกมัด
นี่ นี่ เห็นพอแล้วป่ะหมดแล้วป่ะ
เม็ดเลยก็โคย
ไอ้ตัวนี้นะเป็นนั้นแล้วเอาตัวตัวนี้ตัวนี้มีตันได้
หรือมันอะไร
ซีนมันก็เรียกจากซีนไปมัน เอาเฮ้ยแม่ตาน้อยเพิ่นนั่น ล้างต้มพี่น้องเอ้ย ส่วนที่เหลือก็ล้างต้ม ไฟกระมอดอีกละ นี่อันอ้อยไฟค่อยกะ นี่ไรนี่ อันนี้คืออันมะแดง ว่ากาบมะแดงละมันแตะแล้วแล้ว เอาหมอกะท่านโฟดหมอโฟดจะเอาลง
เนี่ยเนี่ย
อันนี้คือเขาเอิ้นว่าเป็นเรียกว่า สามสิบกีบพันตับป่ะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้จัก ตัวนี้น่าจะเป็น หรือมันตัวนี้ไม่จักตัวนั้นเจอนะ มีเหลือตัวน้อย เกือกไปเกือกมาอยู่ฮั่นนะ พอแล้ว ต้มมันนี่ อันนี้คือเพมันพี่น้องเอ้ยเบิ้ง สิมาเทาะ เทาะแล้วก็ ลวกน้ำได้ลวกน้ำร้อนนั่นละ
จะมาบ้ากูเก่า
ลงละหวานนี่ มันนี้ลองเบิ้งปืนลองเบิ้ง
พดแล้วพี่น้องเอ้ย อืมมาโลเพมันก่อนเด้อ อันนี้คือเอ็นว่าเพนะนี่ เอาจากช่องโบ้ง ช่องโบ้งจ่อง
นี่คือเจ๊ก็คือผู้ดีเจ๊
อุ้ย เพื่อกองเอาดิอ่ะพอ
ลงลายบ่ได้
แม่ตาน้อยเพิ่นเอาลงก่อน
อืมน้ำหน่อยพอละ
มาเต
ซื้อเพอมามันนี่ก็เฮ็ด
เต็มหม้ออีกบ่หม้อใหญ่ก็เต็มหม้ออีก
ไปกินแทบไปกินข้าวโพดลงเนี่ย แต่น้ำต้มแล้วก็
แม่จุดน้ำตรงนี้เด็ก
น้ำน้อย
เอาลงไหม อันนี้ก็แล้วแล้วได้พอแล้วล่ะนี่ นี่ สิมานะ มาเพไว้คือเก่าเขาเจ้านะอยากเอาลนกินโคกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ก็ได้ ไอ้ที่กามอันนี้
พาอยู่ค่อย
โอ้ย
ๆเออแม่ตาน้อยไปได้มื้อนี้ได้
พอละคำปิดกลาง
โอ้
ลงหมดแล้วแหละ พอแล้วซะ
มาเยอะเชื่อลาบนี่
ล้น
ลืมแล้วลืมกินดิบแล้วมัน
โคกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี่พอมันหาผู้เยอะก็กิน
จะล้มทางนี้เราจะล้มแล้ว
นี่ มาโคมาคิดคือเก่า
พี่เฮาพี่เฮาละ
หาไม้เขาดิ
แสนี่ว่าคือเก่า เธอบอกเกตมาส่งเธอพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นโทรหาค่อยๆมานอนอยู่แต่หน้าแต่บ้านนี่ไม่ได้มือเลยนะ เพิ่นโทรเมื่อวานนี่เอาบ่ซีนเพิ่นว่า สองแสนห้ามื้อนี้นะ
เลยบ่ยามเชื่อเกียเนาะ
ตัดเจอ
มันโอ้ย
ทำพ่อสองมือ มันมีแม่
ไอ้อยู่เองหน้าอยู่ไว้
เปิดอยู่งามเลยคำถามเติม
โอ้เฮ้ยสบิวเพิ่นมาซอยพักเพิ่นละบัดนี้
เปิดนะ
หุ่นผู้ท่านกินข้าวเพิ่นเขาคุดจิล้อล่ะ กินแล้วมาตอนน้อยข้าวนะตอนน้อย
พูดแล้วให้พูดแต่วานนี่จุฬา
เออสบิวซอยพัก ซอยเฮ็ด
เบิ่งได้ซอยนี้
เออ แล้วก็โคกิน เลยเยอะก็กิน
เพชรเพชรแซ่บไอ้ตัวนี้
เฮ้ยช่วยไว้เด้อเฮ้ย
เอ็ดบางบาง
ไม่ได้ช่วยไปไปโกดได้เฮ้ยโอ้
เฮ็ดงามๆประกวดนางแบบ
ไปโกดน้ำเพื่ออีกเพื่อมันสิ่งที่ถึงทงไงทงนาปัน บ่ได้
สวยคือเจ้า
มันตาย
นี่
อ้าว เอาเซอร์ตำรวจไม่ใช่บิว ฮะ
เธอตำรวจเธออีละ เธออีละเธอตำรวจ
เออมีแมน เสือปลายอะนะปลายปลายเสือตำรวจปลายอันใด
สามสิบห้าพันบุญ แล้ว
นะเอาไม่เชื่อก่อน
แล้วแล้ว
เอาเอาแบบเลยบิว
คุณหนู
เอาแบบ
แซ่บ
แซ่บๆแซ่บๆหลายๆ หมกลอลิงเด้อพี่น้องเด้อ
ๆเมนโมกระสาม
ใส่เกือบงูแล้วก็อืม แม่นนั่นล่ะ น้อยโพด พอผ่านอืม
ขั้นตอนที่สอง
อ่ะเสร็จแล้ว
ไปพอเด้
พูดมาดิ ใช้ได้ก็ไม่นะ ลืมก็ไม่ละ โอเคนี่หัดเอาเลย หมดแล้วก็กินส้มกันละตามแม่บิวจะกินส้มละเอาไม่นะ
เฮ้อกินส้มก็ไม่
หุ่นใหม่เลยนะ
ผัดน้อยผู้ อ่ะ
เราจะเราของปี
อืม
ได้แล้วตาหน่อย เอียงปี ได้แล้วตาหน่อยจะกินแล้วปุ๊บปีละ แล้วละ
<coughs> จะมักละ มันซื้อมาเนี่ยกว่าเนี่ยเรา
เอาละ เจอกา
ยาเนี่ยก็โคกินไปหน่อย แล้วแต่ผู้ที่กินแล้วยิบชุกกัน เอาตัวกระตักคู
เขาบอก
ครึ่งนู่นแหละ ไฟก็ได้ใจอยู่แล้ว มาตักอันนี้ก่อน เปิดโทยไหลนำมา
มันเนี่ย
บ่มันกินรสดีมันคืนนึงเจ็บท้องอยู่
พวกให้หวานอ่ะ ไปชมทำพูไปเออเห็นเห็น มันก็เป็นเป็นคือตก หัวของป้าตุ้ม
สอง กินข้าวไป
เฮ้ยหิวข้าวแห้งแล้วตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้ว กินข้าวค้ำขนาดเรา
ตามเคยดิ
ได้พูดละ ปลายมันก็ได้อยู่แล้ว
กินดิบเบอร์
นะปรุงบัดนี้ ลุกละ
ไม่ใช่เวลาโบง
เชื่อโทยนะ นั่น
นี่
ตัวนั้นก็ค้างหม้อต้มอีต่ออี ปรุงขึ้นปรุงลงอยู่หั่นละหม้อต้มก็กะ อืมๆ เอาถ้วยมา ผมมีถ้วยสุกก็ได้ เอาแบ่งกันเปล่าเนี่ยตอนถ้วยนี่ ตักเองบ่อืมไปให้ละสตักเองไป
แม่พูดนี่แม่
เฮ้ยยังอยู่ในกินกะ ลาบก้อยพี่น้อง มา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 กินข้าวง่ายนำไปสอนบ่ายโมงครึ่ง
สบายดีพี่น้องเข้าง่ายเด้อตอนค่ำ
เป็นพะบิว
เป็นบ่าย
ขม
ฮะเขาช่วยทำแล้วมันแก้พิษเหรอ
ก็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  อยู่ยะได้พี่น้องเลย
มันใจกับลูกสาว
แม่ตาน้อยเพิ่นจักเป็นเพิ่นดอก
เวอร์ เป็นอีกา เรื่องจิ้มจิ้มจิ้ม
กินลองดู
อืมจิ้มก่อน
ลาบก้อย
ตอนน้อยอ่ะ
ก้อยดิบ
ตอนใหญ่อ่ะ
ตัวน้อยมันชุบว่ะ
อืม
ตัวใหญ่
อืม
นี่คู่แล้วก็มี
โอ้ ไม่ได้เลยเฮ้ย
น้อยกินมาข้าวน้อย
บ่กินมอนคุดที่เรา
สาว สาวหน่อยครับเดี๋ยว สองไปยังไม่อิ่มอยู่มั้ง จะน้อยตัวน้อยจะร้อนนะ จะน้อย จะตัววะ
เท่าก่อนนี่มาโอ้ยพูดอีก ก่อน
เผ็ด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 หัก
ตัวนี้นะมดพี่น้องเอ้ยตัวนั้นนะมีมดมีคอยมักไปเลย กินอยู่ ตัวนี้นี่ โดนกิน เออแต่คอยกับแม่ก็ได้ กิน เพชรไว้ไม่เมิดปะนี่
กินเลย ว่าเขาก็มามอง
ว่านี่มีนะกินพี่น้องเอ้ยนี่ มินี่ ซื้อซิดนำบเกตเพิ่น
เฮ็ดเผอ
มาเบิ่งหม้อต้มพี่น้องเอ้ย
นี่มวยพวก
อันนี้
นี่นี่
ซีนมันแน่เครื่องในมันนะกะ
ตัวนี้ลงไปปล่อยหมด
ประเภท หัวใจพี่น้องนะปอดแปดไปนะ
บ่เฮ็ดเพราะว่าดีดีดี
กระดูกคางกระดูกโคยกระดูกไปนี่แหละต้มไว้ไว้กินแมลง
อัดก่อน เพิ่นพุด
ฝนนะตกคู่มือเลยพี่น้องเอ้ย บัดคอยบัดแห้ง มีมือวางเลยทรงนี่ฝนนี่ ที่ว่าฝนดีขนาด แนะนำให้นาเมื่อคืนนี้น้ำลายเมื่อคืนนะการกบน้อยนะ อ่ามีได้ลายอยู่กบน้อยกะ ให้เบิ่งเขาลูกกาก็จะนะ เมื่อเช้านี่เอาปลาอยู่ฉัน <laughs> เมื่อคืนนี้ลาดมาแต่นี้ อ่าเฮ้ยนี่ดำแล้วซ้ำมีดำโลด ดิ ตั้งแต่ดำแล้วนะเฮ้ยนี่นะ แต่แม่ยามนั้นปลาลงแล้วน้องน้ำจะมีแล้ว มีย่านปีงบ่แซ่น้ำนี่นั่น ปีงเด้อ มีเห็นปีจังอัน เหมาะเองเลยกับน้ำนี่อืม อ้าเขาลูกกาไปแต่ง่ายเลย เอาหลังจากที่ กินข้าวกินน้ำยาไปแล้วเลย มื้อนี้ถือว่าเมนูหลายเมนูขนาด การกินข้าวของคอยมื้อนี้นะ เมื่อวานนี้นะ กินข้าวนะ ขึ้นมาแล้วตำแจ่ว แล้วก็กินมักมุงพี่น้องเอ้ยกินมักมุงกับข้าว มุงนาคอยยามนี้ยังทันโหยยังเลยสุกเลย กินแล้วก็พากันลงไม่เดียวก็อยากกินข้าวอีกแล้ว ลงไปไถไถนา มื้อนี้มีทั้งป่ามีทั้งเขียดน้อยแม้แต่น้อยการเมื่อคืนนี้ มีทั้งซีนซีนโง่ คอยว่าบัดมีแล้วก็โอ้ หลายขนาดพี่น้องเอ้ยบัดมันบ่มีก็จำแจ่ว อ่ะคอยกาจะได้หาพักผ่อนก่อนบัดนี้ เอาสำหรับคลิปนี้กาจะถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ละเอาไว้คลิปหน้าพี่น้องเอาพอกันอีกทีนึง กะขอขอบใจที่ให้มาตามมาครับส้ม เพื่อเป็นกำลังใจให้คอยตลอดมา คอยก็จะได้ลงไปหาเฮ็ดเวียกต่อ เพราะว่ากินข้าวสายไปนี่นะ กินข้าว บ่ายโมงครึ่ง ชอบกินข้าวยากพอดีบ่ายโมงสี่สิบปลาย